กาทิ่มแล้วก็ลากยาวเลย
เหมือนตอนพิมพ์คอมพิวเตอร์พอค้างปั๊บก็โอ้โหตัว โอเค
เอององูเลยโอเคนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเสนอนะครับจุดประสงค์
สองจุดประสงค์ที่ว่า
ครับ
อันแรกก็คือการใช้คำสั่ง
อ่า
สั่งนะครับไม่ใช่ว่า ไปไหนมา
ครับ
ซักผ้าเลยจ้า
อ่า
สั่งเป็นสั่งนะคำสั่ง
ใช้คำสั่งและสัญญาณอย่างถูกต้องนะครับ
ใช่สัญญาณคือสัญญาณนกหวีดสัญญาณมือ
ครับ อืม
formation เก้าท่าเดี๋ยวจะ
ทำให้ดู
เอ่อทำให้ดู
ทำให้ดู
แนะให้ดูว่าจะต้องทำยังไง
ข้อสองนี่ปฏิบัติตามคำสั่งและสัญญาณได้ถูกต้องและพร้อมเพรียง ก็หมายความว่าต้องใช้คำสั่งเป็น
ใช่
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งให้ได้
เมื่อสิ้นสุดคำสั่งคำบอกถึงเริ่มปฏิบัติ
ครับ
เด็กถึงจะได้ปฏิบัติได้พร้อมเพรียง
ครับ
ถ้าปฏิบัติไม่ได้ครูเนี่ยแหละต้อง จำจีจำชัย
ครับ
บางคน ยังสั่งไม่จบเลยทำแล้วเงี้ยมันก็ความพร้อมไม่เกิดเพราะฉะนั้นข้อสอบก็ไม่เกิด
ครับ
เพราะฉะนั้นสองข้อนี้อาจารย์ยึดแค่สองข้อนี้พอแล้ว
เดี๋ยวถ้ามีประเด็นที่มากกว่าที่เราจะนำเสนอก็ เตรียมเขียนไว้ เขียนไว้
ไม่ต้องเขียนถามเลย
อ่าไม่เดี๋ยวจะสะดุดเอาที
โอ้ยเราก็แสดงสดอยู่แล้ว
นะ ครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเลยครับ
เรียกแถวเมื่อกี้เรียกแล้ว
การเรียกแถว เรียกแถว
ขออีกครั้งเพื่อสุขภาพ
อ่า
เรียก
แถว
หัวอย่าพงกเดเวลาเรียก เวลายืนอาจารย์ต้องให้เออมันต้อง smart แถวเรียก
เออให้ smart ด้วย smart
แถว
จะแถวอะไร เดี๋ยวดูเวอร์ชั่นต่ออ่ะอย่างนี้เลยอย่างนี้เรียกแถวอะไร
แถวตอน
ตอบไม่ถูกเดี๋ยวไม่ให้ของขวัญนะ <laughs> แถวอะไรครับ
แถวตอน
เออมีตอนลึกด้วยไม่ต้องลึก แถวตอน
แถวตอนเฉยๆนะครับ
และไอ้ไม่ต้องเฉยๆด้วยแถวตอน
อย่าไปลึกนะ อ่าโอเค
มีแถวต้อย แถวตอนเรียกแถวตอนเดี๋ยว จะค่อยๆบอกไปคราวนี้แถวไม่เรียบร้อยดูแล้วไม่สวยงามคุณครูต้องสั่งต่อ
ครับ อืม
สั่งว่าอะไรใช้คำสั่งว่าอะไร
จัดแถว
สั่ง
จัดแถว
อย่างนี้เด็กก็ไม่จัดแถว
จัดแถว
ต้องเน้นๆนะจัดแถว ไม่จัดจัดแถว
ที่อ่าที่ที่สำคัญก็คือครูเต้ยมือมือมือที่เวลายกยกมือขึ้นมา
อ๋อมือ
อ่า
เวลาแหมพอดี ครูเต้ยเขาทำ
บางบางคนจะเท้าเอวไง
อย่างนี้ได้จ่ายกับข้าวไม่ได้นะห้ามยืนแอนแซงมือแค่แตะ
อ่า เราก็จะมีมีมีรูปให้ดูนะครับ
นะครับช่วงเข็มขัด
อาจารย์ต้องเน้นย้ำด้วยในเรื่องเหล่านี้นะครับ ถ้าเห็นเด็กผิดให้ทำใหม่
มืออย่างเดียวเหรอต้องทำอย่างอื่นด้วย
ขาเขิมต้องตรงด้วย
หน้าเนอต้องข้างหลัง
หน้าตรงข้างหน้า
ไปหาใคร
ถ้าจัด จัดแถว
หันหน้าไปหาใคร
หาใครครับ หาหัวหน้าหน่วยอะไร
หัวหน้าหน่วยนะไม่ใช่หัวหน้าหมู่หัวหน้าหน่วยในนั้นรายละเอียดจะมีเขียนบอกไว้เรียบร้อยแล้ววิธีการปฏิบัตินะอาจารย์กลับไปทบทวนเนี่ยไปอ่านพอเสร็จปั๊บสลัดหน้าจนกว่าจะได้ยินคำสั่งคำบอกว่า ขอบใจมากที่สั่งได้สองคน สั่งว่า นะให้สลัดหน้ากลับแล้วก็มือลง มือลงนะบางคนขี้เอาเอามือลงไม่เอา
เออ
นะมือลงสั่ง มือลง สั้นๆมือลงนะมือลง จัดแถว
ให้จำว่า
จัดเรียบร้อยสั่ง ถูกต้องถูกใจครูแล้ว
คำคำสั่งต้องตะคอกนิดๆเนี่ย
เสียงต้องดังฟังชัด จัดแถวค่ะไม่มีสร้อยแหวนเงินทองนะชอบแบบนี้ จริงๆยิ่งออกไปเป็นพิธีกรจัดแถวค่ะ เอ่อ
ไม่มีสร้อย
หน่วยบริการชักธงค่ะไม่ต้องสร้อยชักธงก็ชักธง นะ หัวเราะชอบใจแสดงว่าเคยทำสิท่า ต่อไป
ต่อไปครับ
จัดแถวเรียบร้อย
ท่าตรง
เอ่อท่าตรงก็คือส้นเท้าชิดปลายเท้าแยก ผายมือเนี่ยไม่ให้ปล่อยเป็นหุ่นยนต์เก๊ก ปล่อยสบายๆแบบเบิร์ดเบิร์ด
ครับ ใช้คำสั่งว่าอะไรครับอาจารย์
ปลายเท้าต้องแยกเล็กน้อยถึงปานกลางไม่ต้องแยกแบบเชอรี่ช้อปปิ้งนะเล็กน้อย
ชาลีแชปปิน
เพื่ออะไร เพื่อสะดวกในการหันไม่งั้นถ้าเผื่ออาจารย์ชิดๆไหนลองสั่งกับหลังหันนี่สั่ง
กลับหลังหัน
อยากให้คน
อ๋อโทษ
ดูสั่ง ไม่งั้นกลับไปสั่งไม่เป็นสั่งกับหลังหัน
ก็หันหันหน้ามาหาผมผมก็สั่งอะดิ
สั่ง นะหันหนึ่งนะครับ ตามองตรงเหมือนเดิมไม่แกว่งไปไหนมือก็ยังแตะอยู่จังหวะที่สองก็ชิดเข้ามานะจัดท่าตรง สั่งไหมสั่ง นะปักส้นเท้า เท้าซ้ายประคองคนมีอย่างนี้นะกลับไปห้ามเลยนะ หลายท่าไม่ได้ ไม่ว่าจะทหารรักษาดินแดนแต่ปลายเท้าอาจารย์ต้องแยกเล็กน้อยไม่งั้นหันลำบากเนี่ยพอยืนปลายเท้าชิดเนี่ยกับหลังหันมันจะไม่ไป ถ้าเผื่อซ้ายหันขวาหันยังโอเคนะ แล้วก็ให้เด็กนับถ้าไม่พร้อมหนึ่งสองนะให้เป็นจังหวะช้าๆไม่ต้องรีบ ต่อไป
ตรงตรงตรงนี้เอ่อเอ่อเอ่อแถวแถวหรือทั้งหมด
ตรงแล้วท่าตรง อ๋อคำสั่งคำบอก
ต้อง อ่า
อย่าใช้มั่วเราชอบยูเซมั่ว ทั้งหมดแถวตรงนี่ข้อสอบก็มีผิด ถ้าเผื่อสั่งทั้งหมดก็คือเรียบร้อยแล้วไม่ต้องแถมแถวเข้าไปอีก
แถวก็แถวอย่างเดียว
ถ้าเผื่อไปหน่วยเดียว เราใช้แถว หรืออาจจะใช้หน่วยสีอะไร เรามีกี่สี หกสี โอ้โห ตอบเก่งอีกแล้ว บางคนไปจัดเจ็ดสี บอกคุณครูสอนมาว่าใช้ตามวัน ยกเว้นสีแดงไม่ต้องนะ หกสีนะครับ ในสีของยุวกาชาด หกหน่วยสี
ครับ
ทีนี้ยังไงอีก
ทำไมทำไมเขาไม่ใช้สีแดง
เออ
เพราะอะไรครับ
เป็นสีชาติ
ไม่ใช่ครับ เพราะสีแดงไปเป็นกากบาทครับ อ่ะยังยังงงอยู่เพลงไงเพลง อ่า จริงๆไม่ใช่นะครับเขากำหนดไว้อย่างนี้นะครับ
เอาไม่ค่อยได้ใช้เพลง
ต่อไปครับ ถ้าพักตามปกติครับ
พักก็ให้หย่อนเข่าอะไรก่อน เข่าขวาก็คือหย่อน เพราะนั้นเดี๋ยวเวลาสวนสนามเหมือนกันนะ ผู้นำรองผู้นำเหมือนกัน เวลาเขาสั่งตามระเบียบพักหรืออะไรลักษณะแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายเป็นธงก็แค่หย่อนเข่านะฮะ ลักษณะแบบเดียวกันหย่อนเมื่อยก็ไม่สักนะ หย่อนเข่าใดเข่าหนึ่งพอมันชักจะไม่ค่อยสบาย แต่แปลกเพราะว่าลูกเสือเขาจะใช้ตามระเบียบพักถูกไหม ใช้บ่อยมาก ยุวะไม่ค่อยได้ เพราะผู้หญิงอ่ะ พอตามระเบียบพัก โห มันแยกอย่างเงี้ย มันดูแล้วไม่เซ็กซี่เลยว่ะ
ดูไม่สุภาพ
เออ ถ้าเผื่อแยกตามความเหมาะสมคือแค่ช่วงไหล่นะครับ มือประสานธรรมดาอย่างเงี้ยก็โอเค แต่บางคนมันไม่งั้นนี่ มัน มันแยกแยก แยกมากไป เลยไม่ค่อยได้ใช้ เพราะนั้นเลยใส่พักนะ คำสั่งเนี่ย พัก ก็หย่อนเข่าธรรมดา นี่คือพักตาม
อ่าพักปกตินะครับ
ปกติ อะไรอีก มีพักอะไร
มีตามระเบียบพักซึ่งซึ่งบอกเราไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมใช้นะครับเพราะ
เออก็แยกแบบเมื่อกี้เนี่ย เวลาอาจารย์ก็เน้นลูกๆเราหน่อยนะครับ แยกแค่ช่วงไหล่ มือจะแตะจะกำหลวมๆก็ตำรวจคงไม่จับอะนะ เพราะมันนานเนี่ยนะฮะ
แต่แต่เท้าไม่ต้องแยกมากนะ
เอออย่าแยกมาก
ดูไม่สุภาพ
เดี๋ยวไม่สบาย
ครับ
โอเค
อันนี้เรียกว่าตามระเบียบพัก
ตามระเบียบพัก
นะครับ
ต่อไป
ต่อไปนะครับ ตามสบายพักตามสบายนะครับ
พักตามสบาย พักยังไง ตามสบาย พักไหนลองคำสั่ง สั่ง
ตามสบาย
พักยังไง สบายสบาย เมื่อคืนพอมากี่โมงครับ แล้วทางนู้นพอนิรันดร์ไปไหนมาเมื่อวานนี้เห็นแบบแบบ นี่คือตามสบายพัก
ทั้งทั้งทั้งนี้ทั้งนั้น
พูดได้คุยได้ แต่ต้องใช้
เท้าข้างหนึ่ง
เท้าใดเท้าหนึ่งเป็นหลัก
เป็นหลัก อ่าใช่
เออ พอกลับมาปั๊บ พอเข้าซ้าย ห้ามแตกแถวแถวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะ บิดขี้เกียจได้แต่ห้ามนั่ง
ครับ
โอเค
อันนี้ตามสบายพักนะครับ
สบายพัก
ต่อไปนะครับ พักนอกแถวครับ
พักนอกแถวใช้คำสั่งว่า
พักแถว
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 อย่าพักยาวพักแถวพักแถว
พักแถว
ก็ออกนอกแถวได้จำเป็นต้องซ้ายหันหรือขวาหันหรือยังไงไหม แล้วแต่หัวใจปรารถนาเดินไปข้างหน้าแล้วก็ออกจากแถวได้เลยหรือจะกลับหลังหันแล้วก็ไปจะหันขวาก็ไปไม่ต้องมาทำซ้ายก่อนขวาก่อน โอเค
โอเค
ส่วนส่วนใหญ่พักแถวนี้จะใช้เวลาพักไม่นาน นะครับ เพราะว่าอาจจะรออย่าไปไกลใช่
อย่าไปไกลเพราะครูคิดถึง
เพราะบางที
อยู่ใกล้ๆแล้วคุณครูก็จะเรียกเรียกว่า
แถว
โอเคนี่จำแม่นใช้ได้
อ่าโอเคครับ
แถวไม่เซ็กซี่สั่ง แถวไม่เรียบร้อยจะสั่งอะไร
แต่ไม่เซ็กซี่
ขอบใจตามไม่ทัน เรียกอะไรครับ
จัดแถว
เออจัดแถว เขาเรียกอะไร
ครับ
แล้วสั่ง
นิ่ง
ถูกใจแล้ว ตามที่หัวใจปรารถนาแล้วก็สั่งว่านิ่งเด็กก็จะสายหน้ามือลง ตามองตรงเหมือนเดิม
ครับ ต่อไปครับ แยกแถวครับ
สั่งว่าอะไรใช้คำสั่งว่าแยกแถวแยกไปไหน คือเรายังยังยังไม่กลับเดี๋ยวที่ใจเย็น
ยังไม่เสร็จ
เรายังสอนไม่จบกิจกรรมที่เราจะสอนเด็กเนี่ย ยังไม่เลิก เราจะใช้คำว่าแยกแถว แต่ตรงนี้จะต่างกับ แบบอื่นให้หัน ด้านขวา
ต่างกับพัก
เท่านั้นนะ
ต่างกับพักแถว
ต้องเขียนไว้ แยกแถวไม่พักแถวแยกแถว
ไม่ใช่ว่าเมื่อกี้มันมันจะต่างกับพักแถวพักแถวมันพักไปเลย
เออพักแถวจะไปตรงไหนก็ได้หน้าก็ได้หลังก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
เออ แต่แต่แยกแถวนี่ต้องทำไมก่อนนะ
ขวา
ขวา
เออ
หัน
หันก่อน
ต้องทำต้องทำขวาหันแล้วก็ ไป อย่าไกลเหมือนเดิม
ครับ
ครูคิดถึงเมื่อไหร่เรียก
แถว
โอเคเรียกอย่างนี้ ห้ามอย่างไงมากองเกินนั่นคือฉับฉนแล้วเริ่ม มั่วเล็กน้อยถึงปานกลางแล้ว นะ
อีกคำอีกคำสั่งนะครับ
เอาลูกเสือเข้ามา
เลิกแถวครับ
นะ สุดท้ายจะกลับบ้าน ทำลักษณะเดียวกันแต่เมื่อใดก็ตามอย่างที่อาจารย์วิรัตบอก ถ้าเครื่องแบบครบมีหมวกเวลาสั่งเลิกแถว นะ
ขึ้นวันทยหัน
ก็ต้องทำ
วันทย
บรรยากาศ แล้วเวลาทำให้มันเซ็กซี่บางคนเนี่ยจะอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นลูกไงฆ่าตัวตาย แล้วคุณครูต้องต้องดูด้วยนะเวลาทำเนี่ยบรรยากาศให้มันเซ็กซี่สวยงามหน่อยมือลง แล้วบางคนชอบเอาห้ามเอาแล้วนะกลับไป มือลงเฉยๆนะได้ไหมครับ ท่านวิทยากรที่เคารพ
ไม่เอา
ขอบใจมากที่ไม่ตอบ
ยังยังงงอยู่
ยังงองูสามตัว
คือส่วนส่วนใหญ่คุณครูเราจะเอามือลง ไม่เอานะครับ ให้มือลงเฉยๆ
สุดท้ายเลิกสั่ง
เลิกแถว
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 โอเค อันนี้ถือว่าเป็นการทบทวนท่าพักท่าอะไร
ครับ
ต่อไป
ต่อไปครับเกี่ยวกับเรื่องการหันครับ
โอ้ยหันไปแล้ว ซ้ายหันขวาหันเมื่อกี้